จัดอีกสักคลิปครับ กับ L5018SP นะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ ที่เห็นหลังคาอยู่ลิบๆตรงนี้ ก็อีกคันหนึ่งนะครับ ก็เป็น 5018 เหมือนกันนะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆลิบๆตรงโน้นก็จะเป็น 9540 นะครับ คันนี้เพิ่งมาเพิ่มนะครับ ส่วนคันที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น 3608 นะครับ คันนี้เพิ่งมาเพิ่มนะครับ เป็น 4 คันนะครับ วันนี้ 4 คัน นะครับ ก็ ถ่ายให้ดูนะครับ อาจจะย้อนแสงบ้างนะครับเพื่อนๆ อาจจะมีการย้อนแสง ภาพมืดมั่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวขอซูม ชัดๆหน่อย พอได้พอได้ กล้องยังไม่แตกเท่าไหร่ครับ ไถวันนี้ก็ 30 ไร่นะครับ ขาดอยู่ไม่เท่าไหร่นะครับ 29 ไร่กว่าๆนะครับ ก็ตีไว้กลมๆนะครับ เป็น 30 ไร่นะครับ ก็น่าอีกสัก ประมาณไม่น่าจะเกิน 2 ชั่วโมงครับ คงจะเสร็จ รถหลายคันนะครับ วันนี้สายส้มนะครับ บุก ที่นา โอ้ อันนี้ก็น่าจะเกียร์2ครับ คงจะเหมือนกันกับคันโน้นนะครับ เกียร์1ก็ช้าไป เกียร์3ก็เร็วไปนะครับ น่าจะเกียร์2น่าจะประมาณนี้ แดดเริ่มมาแล้วครับ แดดแบบนี้ก็ไว้ใจไม่ได้นะครับบ่ายๆมานี่ฝนอาจจะตกก็ได้นะครับ ตกทุกวันนะครับช่วงนี้นะครับมันเป็นรอยต่อระหว่างหน้าร้อนจะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ เดือนนี้เดือนพฤษภา นะครับ น่าจะประมาณปลายเดือนน่าจะ เริ่มมีฝนตกมากขึ้นนะครับ ก็ ฝาก FC นะครับ ช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ โดนฝนนิดโดนฝนหน่อยก็ อาบน้ำนะครับให้เรียบร้อยเลยนะครับ สระผมอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไม่สบายมานะครับ อ่ะมี95มาช่วยนะครับตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นใหญ่นิดเลย นี่95มาช่วยนะครับ อ๋อ95จะไปข้างบนนะครับ อ่ะ36ก็เสร็จแล้วครับ36รอข้ามมานะครับ เอาดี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  ข้างล่างเสร็จหมดแล้วนะครับตอนนี้ข้างล่างเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็เหลือข้างบนนะครับอีกประมาณสัก ไม่เยอะนะครับอีกประมาณสักน่าจะประมาณ2ไร่ นะครับ เฉลี่ย นี่5018 9540นะครับแล้วก็3608นะครับอีกคันหนึ่งก็อยู่ตรงโน้นนะครับเห็นหลังคาอยู่ลิบๆตัวนั้นก็จะเป็น5018เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไถเสร็จก็คงจะขึ้นมานะครับตามหลังขึ้นมานะครับ อ่ะ โอ้ ภาพนี้ สามคันเลย อ่ะ คือแป๊บเดียว 7 นาทีแล้วนะครับ ก็ยังไงแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็จะพยายามหาคลิปดีๆนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ยังไงแล้วก็กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ